เมืองที่นี่เคยเป็นเมือง ที่มีคนอยู่อาศัยอยู่ หลังจากระเบิดลงก็หายไกล หายกัน ไร้สับสน วัด กรมตำรวจก็ไม่รอดคอมมานโดอะไร รถคันนี้ยังพอขี่ได้นะ บ้านหลังนี้ ก็ตายหมด ที่นี่กลายเป็นสงคราม ในที่สุด โอเคอย่าเพิ่งสปอยเยอะมากนะ เอาล่ะ ตอนนี้สงครามไม่เกิดขึ้นแล้วแล้วล่ะ M16 กลาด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  โอเคตอนนี้อยู่ช่องพี่น้องซอโซ่วันนี้ผมก็เล่น คอนเทนต์ FreeFire แล้วใส่ก่อนเล็กด้วย อ้าวกากโคตรกาก แต่ถ้าเกิดเจอกับนี่ล่ะ วิ่งป่าล่าดิครับ เฮลิคอปเตอร์อยู่มันโน่นโน่น เออ ไปด้วย ระเบิดมือก็ไม่มีอูตู่ ตอนนั้นระเบิดเฮ้ยหายเอา what the fuck เอา shit oh shit oh shit โอ้ตูนี้ก็มี ยิง ขี่รถขี่รถขี่รถเชียร์ what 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 รถขี่รถขี่รถขี่รถโอ้โหไม่มีรถคอมมานโดขี่เลย ไปดิไปไป โอ้ยรีบไปหน่อย อย่า ไม่ ลง ซันไนอัปเกรดซันไนอัปเกรด เอาใบเกณฑ์เอาใบเกณฑ์ เอาใบเกณฑ์เอาใบเกณฑ์โอ้กระสุน มันไม่ยิงวะ ยีใส่เกาะ แต่เกาะพังแล้วตอนนี้ เดี๋ยวด้วย เกาะ ไม่รู้ได้ไง เอากาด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  โอ้ยโรงพยาบาลโรงพยาบาลโอ้ย นี่ด้วย ไปเลย ไปเลยเฮ้ย หนูยอมแพ้ก็เสร็จหนี เสร็จโจเนี่ยครับ ให้นางลงเว้ย ดี วิ่งนี่ครับ โอ้มาเลต้ามาเลต้า มาเลต้า มันเหลือคนเดียวว้า เอากระนำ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  มาเลต้าช่วยไม่ได้เลย นี่ขนาดแต่งตัว ว้า หมดหมดหมด
นี่ถนนที่คน
โอ M1911
ของร้านต้องผ่าน แต่เราไปไกลนะ
จะได้จะได้
อย่างนี้เหมือนกันเลยมั้ง
เดี๋ยว
คงไม่วกวนขนาดนี้มั้ง
ไม่ไอทางที่ไป
เอาขาหักเสร็จเมินเสร็จเกิน
ไอ้นี่ไงช่องเย็นน่ะมันก็ไม่เดินคดเคี้ยวประมาณ20 โลเอง
อันแน่แน่แน่อันแน่
จากเนี้ยไป17 โล
วิ่ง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 ไม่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 
มันมีถนนไปได้อยู่10 โล ไอ้ 7โลแต่ถ้าทำเพิ่มอ่ะ10 โล เขาไม่ทำ
มี7 โลถนนอยู่แล้ว
รถ
เออเขาไม่ทำเออ
ถ้าถนน นี่แหละทีเนี่ยมึงเนี่ยมึงขึ้นไปเนี่ยโอ้โหสัตว์ป่า
โอ้ยขีด
เขาไม่ให้
เยอะอยู่
โอ้ตัดหญ้าตัดหญ้าหญ้าไปตัดมัน
ทำ ไอ้พวกอนุรักษ์อ่ะ
ตัดมัน
<coughs> แต่คนอุ้มผางให้ทำ
รถบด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  รถบดรถบด
ไอ้คนตรงนี้ก็อยากให้ทำเพราะอยากให้ คนอุ้มผางลง มาเข้ามาตรงนี้และคนอุ้มผางก็อยากให้มา
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างงี้
เผื่อมาเชื่อมตกลางไปด้วย
เออมันโอ้โห
ช้าจังวะ
แต่ถ้าจริงแล้วมันก็
สภาพทาง
ถ้าคนเที่ยมตกของลานไหม
ไม่มีมาสำรองขี่แน่
เขาต้องมี
เขาก็ไม่ไปไง เขาก็ไปที่รถตกที่นี่หมด
ช่าง รถบดอะไรวะเนี่ย
ตกนี่คือตกที่ประเทศไทยแล้ว แต่ถ้าปิดมันก็ดีมันก็เป็นอีกหนึ่งในนี่ไง แต่ชาวบ้านเนี่ยจริงๆเดือดร้อน
โคตรกาก
จะหาหมออะไรมันต้องลงมาแม่สอดหมดเข้าใจไหมแต่ถ้ามึงเนี่ย ถ้ามันเปิดใช่ไหม มึงจะหาหมอเขาบอกอยู่มาหาหมอแค่ตรงเนี้ย มาของลานนี่ก็ได้แล้ว นิดเดียวเอง รถขนผักอะไรก็ง่าย
ไม่เชื่อเหมือนเลยแต่หน้ากูแบบไม่ลง
คนไปเลย วะ
เหม็นเลย
ไม่
แต่จริงปิดมันก็ดีมันก็เป็นมนต์เสน่ห์มันก็ไปยากอยู่ อย่างเงี้ยคนก็ไปได้หมดเลยที่เราสู
ไม่อาบน้ำนอน
เนี่ยสมมติใช่ไหม ถ้ามันเปิดใช่ไหม คนบ้านมึงหกไปมาแล้ว
อีมันใส่
โอ้โหเหี้ยกูเซ็งเลยสัตว์กูขี่รถไปตั้งไกลแทบตาย
เก็บหลังเตาให้ยัง
บอกไม่หายหรอกมีกล้องอยู่เห็น
เดี๋ยว โอ้ขึ้นบิดฟัง อยากไปหาเฮลิคอปเตอร์เลย หายไปนะวะ <laughs> ของเด็ด ฮะ โอ้โหแรงด้วยฮะ เสร็จจูนอ้าวอ้าวห้าวห้าว ห้าวได้ กระสุนหมดก็ยังจะยิงอีกโง่จริง สลำหน้า ห้าว ตายซะ What? มีคุกเนี่ย คุกบ้ามีรถด้วยวะ เมียวเมียว What? อะไรวะน่ะ ช่วยบอกคำนี่ทิ้ง ไฟ อะ อุกกาบาตไปเนี่ย เอ๊ะ อะไรแวบๆเมื่อกี้ อูฟูจี ตายเลย แต่ผมพาไปดูตอนที่เมืองนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ อยากรู้ว่ามันคือยังไง แป๊บนึง รอแป๊บนึงกลับไปไม่นาน อ้าวเฮ้ย อะไร อ่ะ ไปก็ไป ไม่
มากกว่า
อะไรเนี่ย เรียกเหรอว่าไปประเทศไหนทุกคน ใครจะเล่นวะ
วันนี้ตื่นเช้านัดดิ
โอเคกลับมาแล้ว
โอ้โห
ใครมันเป็นอะไร กระสุนปืนได้ยิงไปมันยังอยู่อีกกันเนี่ย
มันปกติก็เราก็นอนได้เลยนะ
Did you see? นั่งรถนั่ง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 จนมาถึง
อันนี้รู้ว่าเมื่ออันนี้ผมสร้างมากี่ชั่วโมงประมาณ5
แล้วพรุ่งนี้เราค่อยอาบน้ำนะ
ชั่วโมง
มึงทำอะไร
นะครับผม
มึงไม่ทำอะไรนั่งอยู่กับรถ
ลูกอาบน้ำด้วย
Easter egg
ลูกมันนอนในถุงนอนเนี่ย
Easter egg
ถุงนอนสกปรกไม่ได้นะ ตัวทีมเลย
มึงไม่ได้นอนถุงนอนเหรอ
นี่แบบนี้ก็มี Easter egg
ลูกไม่ยอมจะนอนอันนั้น
อัน
เอามึงถุงนอนมากี่อันนะ
มึง
อันนี้อ่ะ กูนอนฝั่งนี้มันก็นอนตรงนี้
ตึง
นอนพอเหรอ
อ๋อ แปรงสีฟันอ่ะ
กากากาก อาทิตย์กา ตายดีกว่า
ไอ้สีเหลืองเนี่ย